ไขข้อสงสัยขวดน้ำพลาสติกเปิดแล้ว หากทิ้งตากในรถดื่มแล้วเสี่ยงมะเร็งหรือไม่ Jub Kaokui จะเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดติดตามเราด้วย เมษายนถือเป็นเดือนที่มีอุณหภูมิร้อนที่สุดมากถึง สี่สิบ องศา น้ำดื่มจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายที่ต้องพกไว้ตลอดเวลา สำหรับข้อสงสัยดื่มน้ำจากที่ทิ้งไว้ในรถจะเป็นมะเร็งหรือไม่ เรื่องนี้มีคำตอบ ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขได้ให้ข้อมูลว่าเรื่องนี้เป็นไปได้น้อยมาก เพราะพลาสติก พี อี ที ที่เป็นพลาสติกใส สามารถมองเห็นทะลุได้นั้น ไม่มีสารก่อมะเร็งจากการเกิดปฏิกิริยาความร้อน มีคุณสมบัติที่ทนร้อนได้ไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงเก้าสิบห้า องศาเซลเซียส แต่จะเสี่ยงต่อการปนเปื้อนแบคทีเรียตกค้าง ถ้ามีการใช้ขวดน้ำนั้นซ้ำได้ เรื่องนี้สรุปว่าน้ำขวดพลาสติกที่ยังไม่ถูกเปิดดื่ม ทิ้งตากแดดในรถได้ไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด หากเปิดแล้วควรดื่มให้หมด เก็บไว้ดื่มน้ำวันต่อๆไป อาจป่วยเพราะเชื้อโรคที่เล็ดลอดเข้าไปในขวดได้นะคะทุกคน